หลังจากที่ห่างหายกันเป็นปี หรือเดือน อ๋อ ตั้งแต่2021ห่างเป็นปี โอ้โห วันนี้ก็จะมาที่คาเฟ่
พิงดอย
พิงดอยครับ อยู่นู่น
งานเด้อ
ป้ายนี้
บอกว่าไง
Yes ต้องนั่งแบบนี้ No ก็ No ห้ามนั่งแบบนี้ ขาเอวขาหย่อน ใครจะไปกล้า ทุกคนรู้ไหมว่าผมเดินมาถึงนี่ได้ไง รถผมเดินมาทางไม้นี่ รถผมอยู่นั่น
เนี่ยก็เดินขึ้นมาตรงไหน
เข้ามาตรงนี้แล้วก็ ขึ้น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 แล้วก็มาถึง เหนื่อย
And I run away out of all this gray. I just went out. I tried to escape this crazy life, but it just wasn't the right fight. You were right. I feel love from far away. Just tell me where you wanna stay. I'll show you all my devotion. I feel love from far away. Just tell me where you wanna stay. I'll show you all my devotion.
อะไรนะลูก
ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับที่ร้านคาเฟ่300 เมตรขอเรียกอย่างนี้กันแล้วกันนะเพราะว่าต้องเรียก ผมว่าอากาศเย็นดีนะครับชาก็อร่อย เย็นไฟก็ขอบ วิวก็แจ่มใสครับ ก็ ใครอยากมาก็ search หาใน Google เลย300 เมตรคาเฟ่ ล้อเล่น พิงอะไรนะ
พิงดอย
พิงดอยคอฟฟี่ ก็ Happy New Year ขอให้มีความสุขนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ